สวัสดีครับนักเรียน ขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาสังคมศึกษานะครับ ของปีนี้นะครับ โดยเราจะได้พบกับคุณครูที่ทำหน้าที่ในการสอนในวันนี้ก็คือคุณครูสุภาพกฤษรำนั่นเองอ่าคงรู้จักกันเนาะอ่าบางคนก็จะรู้จักกันอยู่นะครับ วันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของศาสนากับการดำเนินชีวิตประจำวันของเรานั่นเอง ว่าในแต่ละวันนั้นเนี่ยนะครับ เรามีความเกี่ยวข้องกับศาสนาอย่างไร และศาสนาจะเข้ามาเกี่ยวข้องมีความสำคัญกับชีวิตการเป็นอยู่ของพวกเราอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะได้รู้กันนะครับ พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปติดตามได้เลยครับ
ครับสำหรับในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะฮะก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนากับการดำรงชีวิต ซึ่งจะมีจุดประสงค์ในการเรียนรู้อยู่สองข้อนะครับก็คือนักเรียนสามารถอธิบายการเผยแผ่พระพุทธศาสนา หรือศาสนาที่ตนนับถือสู่ประเทศไทยได้ในส่วนข้อที่สองนักเรียนสามารถวิเคราะห์ความสำคัญของพระพุทธศาสนา หรือศาสนาที่ตนนับถือ ที่มีต่อสภาพแวดล้อมในสังคมไทย รวมทั้งการพัฒนาตนเองและครอบครัวได้ บทแรกเลยนะครับเราจะมาทำความรู้จักกับเรื่องของศาสนาต่างๆนะครับประเด็นแรกเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนาก่อน คนไทยเรานะครับก็จะอยู่กับพระพุทธศาสนามีความใกล้ชิดกันมาช้านานนะครับคนไทยส่วนใหญ่ก็จะนับถือพระพุทธศาสนาและก็นำหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนามาเป็นแนวทางในการเดิน ในการดำเนินชีวิต ที่เราจะบอกว่าพระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติเพราะว่าคนไทยเราส่วนใหญ่ นะครับมีการนับถือพระพุทธศาสนา ในระยะเวลาที่ช้านานเลยทำให้วิถีชีวิตของคนไทยได้รับการผสมผสานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นพระราชพิธีกิจกรรมทางสังคมจะมีพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอันนี้แหละถึงบอกว่าเป็นลักษณะรวมจนถึงนิสัยของคนไทยเราก็จะมีความเมตตากรุณา มีความกตัญญูกตเวที มีความเสียสละ ล้วนได้รับการหล่อหลอมจากหลักธรรมทางพุทธศาสนาทั้งสิ้นเลย สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้คนต่างชาติรู้จักและก็ประทับ ใจในความเป็นไทยนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าพระพุทธศาสนาเป็นรากฐานและเป็นมรดกทางวัฒนธรรม อย่างไรครับวัฒนธรรมไทยเรานะ่ะแสดงถึงวิธีการดำเนินชีวิตของคนไทยที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมา คนไทยมีความผูกพันกับพระพุทธศาสนาเลยทำให้ หลักธรรมทางพุทธศาสนานั้นสอดแทรกอยู่จนกลายเป็นรากฐานทางวัฒนธรรมไทยในด้านต่างๆนักเรียนมาดูตัวอย่างนะครับเช่นด้านศิลปะทางสถาปัตยกรรมประติมากรรมจิตรกรรมก็เช่นการก่อสร้างวัดวาอารามการปั้นพระพุทธรูปปางต่างๆ ภาพวาดเรื่องราวที่แสดงถึงพุทธประวัติไม่ว่าจะเป็นด้านประเพณีก็เช่นประเพณีสงกรานต์ประเพณีเข้าพรรษาด้านภาษาและวรรณคดีก็เช่นเรื่องของเกี่ยวกับไตรภูมิพระล่วงพระเวสสันดรชาดกพระเวสสันดรชาดกก็เป็นเรื่องราวในอดีตของพระพุทธเจ้าอันนี้คือความที่เกี่ยวข้อง ทีนี้เรามาดูครับว่าพระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจ พระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธโดยมีวัดเป็นศูนย์กลางนะครับวัดก็จะมีหน้าที่ช่วยอบรมสั่งสอนจริยธรรมของคนในสังคมนะเป็นบ่อเกิดของศิลปวิทยาการต่างๆมากมายเป็นสถานที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางทางทางศาสนาต่างๆเช่นพระสงฆ์ก็จะเป็นผู้เผยแผ่หลักธรรมประชาชนก็รับทราบและก็นำไปเป็นหลักปฏิบัติในการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับ พระพุทธศาสนาเป็นหลักในการพัฒนาชาติไทย การพัฒนาชาติไทยเรานะครับจะต้องอาศัยการพัฒนาทางด้านจิตใจควบคู่ไปการพัฒนาทางด้านวัตถุ หลักธรรมทางพระพุทธศาสนานั้นก็จะเป็นเครื่องช่วยทำให้การพัฒนาถูกต้องและก็เหมาะสม เช่นเรื่องเกี่ยวกับหลักโอวาทสามข้อหรือที่เราเรียกว่าหัวใจหลักของพระพุทธศาสนาของเรานะครับก็จะมีเรื่องของการละเว้นความชั่วนะครับทำความดีแล้วก็ทำใจให้บริสุทธิ์นะสามข้อนี้นะครับถือว่าเป็นเป็นหลัก ในการพัฒนาตนเองนะครับเป็นหัวใจหลักของพระพุทธศาสนาของเราเลยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูประวัติต่างๆก่อนนะของของแต่ละศาสนาเดี๋ยววันนี้จะนำเสนอประวัติของศาสนาพุทธเราก่อนนะครับศาสดาก็คือผู้ก่อตั้งศาสนาศาสดาของแต่ละศาสนานั้นก็จะมีประวัติที่น่าสนใจและก็ควรศึกษาเพื่อนำมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของเรานะครับเรามาเข้าเรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัตินะในตอนที่เรียกว่าทรงปลงพระชนมายุสังขารหมายความว่ายังไงก็คือนับจากที่พระสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วนะครับได้เสด็จสั่งสอนประชาชนตามแว่นแคว้นมาเป็นระยะเวลา สี่สิบห้า ปี พอถึงในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามท่านก็ทรงปลงพระชนมายุสังขารว่าพระองค์จะปรินิพพานในอีกสามเดือนข้างหน้านะครับอันนี้ก็จะตรงกับวัน มาฆบูชานั่นเองเดือนสามใช่ไหมครับอันนี้นักเรียนน่าจะ พอทราบอยู่แล้วใช่ไหมการปลงพระชนมายุสังขารหมายความว่ายังไงคือเป็นลักษณะเหมือนเป็นการกำหนดวันที่จะปรินิพพานได้พระพุทธเจ้าท่านมี ญาณที่จะมาสามารถที่จะอย่างรู้อนาคตได้นะครับนี่คือเรียกว่าทรงปลงพระพระชนมายุสังขาร อีกตอนหนึ่งครับที่เป็นเกี่ยวกับพุทธประวัติก็คือปัจฉิมสาวก ปัจฉิมสาวกแปลว่าอะไร ปัจฉิมสาวกคือสาวกคนสุดท้ายนะครับที่ได้ฟังเทศต่อหน้าพระพุทธเจ้าก็คือได้ฟังจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าเลยนะครับเขาเรียกว่าปัจฉิมสาวก ในสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงปลงพระชนมายุสังขารแล้วนะครับจึงได้เสด็จ ไปถึงสารวโนทยานแห่งมลกษัตริย์ซึ่งอยู่ที่กรุงกุสินาราพระองค์ทรงตรัสสั่งพระอานนท์ให้จัดที่ประทับระหว่างต้นสาละทั้งสองต้นแล้วก็ทรงบรรทม สุภัททปริพาชกผู้อาศัยอยู่ในเมืองกุสินาราเดินทางไปเพื่อ เข้าเฝ้าทูลถามความสงสัยพระอานนท์ได้คัดค้านพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้สุภัททะเข้าเฝ้าโดยตรัสแก่พระอานนท์ว่าหากสุภัททะได้ถามข้อสงสัยและได้ฟังเนื้อความแล้วก็จะสามารถรู้ถึง โดยได้โดยฉับพลันนะครับสุภัททะได้เข้าเฝ้าและก็ทูลถามข้อสงสัยพระพุทธเจ้าได้ตรัสตอบข้อสงสัยนั้นทรงเทศนาอริยมรรคแปดประการว่าเป็นหนทางอันประเสริฐทำให้บุคคลธรรมดาสามารถเป็นพระอรหันต์ได้ สุภัททะได้ฟังแล้วก็เกิดความเลื่อมใสจึงทูลขออุปสมบทพระพุทธเจ้าได้ตรัสแก่พระอานนท์อนุญาตให้สุภัททะได้อุปสมบท พระสุภัททะได้ปฏิบัติธรรมด้วยความเพียรพยายามจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในคืนนั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสุภัททะจึงนับเป็นปัจฉิมสาวกที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานนะครับทีนี้เรามาดูในตอนปรินิพพาน ในขณะที่ใกล้จะปรินิพพานนั้นพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเตือนเหล่าภิกษุที่เข้า ที่เฝ้าแวดล้อมดูอาการของ พระประชวรของพระองค์ถือเป็นปัจฉิมโอวาทว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาพวกเธอจงประโยชน์ของตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดนะครับ พระพุทธเจ้าจึงได้เสด็จดับขันธปรินิพพานในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ก่อนพุทธศักราชหนึ่งปีขณะที่พระชนมายุได้แปดสิบพรรษานะครับในวันที่ปรินิพพานนี้นะครับนักเรียนก็จะมีวันสำคัญในวันหนึ่งที่เรารู้จักกันดีคือวันวันอะไรครับรู้จักไหมครับ อ๋อก็คือวัน วิสาขบูชาซึ่งจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสามอย่างนะฮะอันนี้นักเรียนคงจำได้คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานก็คือในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูอีกตอนหนึ่งนะครับที่เป็นเกี่ยวกับพุทธประวัติก็คือการถวายพระเพลิงนะฮะเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วมัลลกษัตริย์และพระเถระผู้ใหญ่มีพระอนุรุทธะและพระอานนท์เป็นต้นได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ จัดพิธีเหมือนพระศพของพระเจ้าจักรพรรดิจัดขึ้นที่มกุฏพันธนะเจดีย์กรุงกุสินาราจัดตั้งพระพุทธสรีระไว้ให้ประชาชนได้สักการะบูชาเป็นเวลาเจ็ดวันนะครับพระมหากษัตริย์ก็ได้ถวายพระเพลิงในวันแรมแปดค่ำเดือนหกซึ่งชาวพุทธเราเรียกว่าวันอัฐมีบูชานะครับ หลังจากนั้นมาก็จะมีการแจกพระบรมสารีริกธาตุนะครับจากความเคารพที่มีในพระบรมศาสดาเจ้าผู้ครองนครทั้งหลายจึงได้ส่งทูนานุทูตนะครับมาขอส่วนแบ่งพระบรมสารีริกธาตุเพื่อนำไปประดิษฐานณเมืองของตนเมื่อได้ส่วนแบ่งแล้วจึงได้นำพระบรมสารีริกธาตุไปบรรจุ ที่สถูปนะเพื่อสักการบูชาที่บ้านของตนสืบต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาดูครับสถานที่สำคัญที่มันเกี่ยวข้องกับ พระพุทธเจ้าเขาเรียกว่าสังเวชนียสถานนะครับคือสถานที่ที่ทำให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยเกิดความระลึกถึงพระพุทธเจ้ามีอยู่สี่แห่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับอยู่ที่ไหนบ้างสถานที่หนึ่งก็เรียกว่าสถานที่ประสูติอยู่ที่ลุมพินีวันตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างกรุงกบิลพัสแคว้นสักกะและก็กรุงเทวทหะแคว้นโกริยะนะครับปัจจุบันก็เรียกว่ารุมบินเดอยู่ในประเทศเนปาลนะครับสถานที่สองคือสถานที่ตรัสรู้ตั้งอยู่ที่อุรุเวลาเสนานิคมในกรุงราชคฤห์แคว้นมคธปัจจุบันก็เรียกว่าพุทธคยาตั้งอยู่ที่รัฐพิ หารประเทศอินเดียสถานที่แสดงประถมเทศนานะก็อยู่ที่อิสิปตนมฤคทายวันกรุงพาราณสีแคว้นกาสีปัจจุบันอยู่ที่สารนาถรัฐอุตตรประเทศประเทศอินเดีย สถานที่สุดท้ายก็คือสถานที่ปรินิพพานอยู่ที่สารวโนทยานในกรุงกุสินาราแคว้นมละปัจจุบันอยู่ที่รัฐอุตตรประเทศนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัตินะครับที่ครูได้สรุปมาให้นักเรียนได้ฟังกันนะครับหลังจากนี้ไปเดี๋ยวครูก็จะมีแบบฝึกให้นักเรียนทำเล็กน้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับนักเรียน